แจ้งพี่น้องชาวนา สิบ จังหวัด โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ไร่ละพัน ครัวเรือนละ ยี่สิบ ไร่หรือไม่เกิน สองหมื่น บาท สำหรับพื้นที่จังหวัดสุรินทร์มีแผนการจ่ายชุดแรกในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมถึงจังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ ชัยภูมิ และยโสธร มีแผนการจ่ายในวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนี้เช่นกัน และทางด้านจังหวัดศรีสะเกษได้แจ้งว่าไร่ละพันธกสแจ้งแผนการโอนเงินโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ไร่ละพัน ครัวเรือนละ ยี่สิบ ไร่หรือไม่เกิน สองหมื่น บาท มีแผนการจ่ายชุดแรกสำหรับพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษในวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมถึงจังหวัดอุบลราชธานี อำนาจเจริญ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มีแผนการจ่ายในวันที่ สอง ธันวาคมนี้เช่นกันเป็นข้อมูลที่นำมาแจ้งให้พี่น้องชาวนา สิบ จังหวัดได้รับทราบกัน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีค่ะ